สวัสดีครับสบายดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขันตีมิวสิกนะ อ่ามื้อนี้ขันตีสิมารีวิวสวนผักนะสวนผักอยู่ภูซาดนะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง บรรยากาศสวนผักแล้วเจ้าเอ็ดงามส่ำใดนะ เพราะว่าขันตีเคยไปเห็นเทื่อนึงแล้วนะ ว่าในสวนนั้นเพราะว่า เขาเจ้าสิเอิ้นสวนรวมนะสวนรวมแต่ว่า มันมีผักครบเบิดนะ ว่าสิงามส่ำใดเดี๋ยวขันตีสิพาไปเบิ่งเนาะ ไป ตอนนี้เราได้เดินทางมาฮอดสวนผักนะ สวนผักที่เขาเจ้าปลูกเองนะอยู่บ้านภูซาด เมืองกุนคำแขวงคำม่วนนี่แหละนะ ว่านั่งรถมาขี่รถมา ขี่รถจักรมาจากบ้านกลาง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งนะสวนงาม ทางลง นี่ สวนผัก สวนผักจะปลูกแบบธรรมชาติงาม อืม ขอถ่ายอะไรวะเอ้ย งาม ผัก งาม ปลูกธรรมชาตินะแต่ว่าในสวนนี่มันมีหลายเจ้านะ มีหลายเจ้าแบบสวนไผสวนมันนะเขาเจ้าเฮ็ดแบบแปลงของไผของมันนะ เดี๋ยวเราสิพาเลาะเบิ่งนะ ให้ครบเลย งามเนาะ อันนี้เป็นเป็นผักผักบัวผักบัวผักหอม มีเผ็ด อันนี้เป็นผักกาดเนาะ เป็นผักกาดผักสลัดนี่แหละนี่งาม สวนรวม ผักหอมงามนะ ผักหยังอันนี้
หอมรวม หอมรวม
หอมรวม เออ
หอมรวมหอมละ
เจ้าของสวน <laughs> เจ้าของสวนก็จะตัดเนี่ย หอมรวมหอมลาบ คนไทยเขาเอิ้นสะระแหน่วะ
อืม
นะ
อืม
อันนี้ผักสลัด งามคักขนาด
อ่าเยอะส่วน
งามนะธรรมชาติ มุมกว้างกะพุ่นน่ะ หืม
ยำให้ยำนาเนาะ
อันนี้สิเป็นผักกาด งามเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเอคัก อันนี้ก็แปลงนี่ก็หาสิบ่งไม้เนาะปลูกไม้นี่ นี่เป็นโซนผักสลัด เขียวงามขนาด อย่าเฮ็ดอย่าอย่าจับ โซนผักสลัดน่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มามา สำหรับมื้อนี้ก็มารีวิวสวนผักให้กับเจ้านะ สวนผักอยู่ที่บ้านภูซาดนะบ้านภูซาดเมืองกุนคำแขวงคำม่วน อันนี้เขาเจ้าเอิ้นสวนรวมนะ เพราะว่ามันมีหลายคนเฮ็ดนำกันนะ ผู้ใดสนใจอยากมาซื้อก็แวะมาได้เนาะบ้านภูซาด งาม โอ้ อันนี้เป็นมะเขือไอ้ มะเขือ มะเขือนะ มะเขือใหญ่ มะเขือก็มี มะเขือ อย่าปิดได้ลูกเอ้ยอย่าเฮ็ดได้ นี่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมู่เพื่อนคนใดที่เข้ามาเบิ่งก็ถ้าถึกใจก็อย่าลืมเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ kuntee เนี่ยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะเดี๋ยวครั้งต่อไป kuntee สิไปรีวิวอย่างกันเดี๋ยว ติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย